อาตมาอยากจะใช้คำว่าคนตื่นกระโถน นะฮะถ้าจะใช้คำว่าตื่นนรกก็ดูว่าจะหนักไปนะฮะ
มีคำถามไหม
ก็คือ ก็คือที่ว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้เกินเลย
หาคำถามนะ
เพราะว่าเขาเขาเรียกตนเองว่าเป็นแก๊งกระโถนนะฮะแก๊งเนี่ยมันใช้กับใครฮะใช้กับกลุ่มอันธพาลนะฮะใช้ แก๊งมอเตอร์ไซค์แก๊งอันธพาลนะฮะแก๊ง
น็อตน็อตหาคำถามน็อต
อะไรเนี่ยฮะที่
ต้องรีบหาคำถามแล้วล่ะ
ที่ใช้ไปในทางที่เป็นภาพลบนะฮะแต่ว่าแต่ว่าคนตื่นธรรมเนี่ย เอ่อเขาใช้ธรรมะ นะฮะ พูดธรรมะพูดพุทธวจนะจนเกิดเป็นกระแส ทางสังคม วันนี้ใครที่ไม่รู้จักคุณเบียร์ คนตื่นธรรม นะฮะที่ใช้ที่อาตมาจะใช้คำว่าคนตื่นกระโถน